เมื่อเราจดจ้องรู้อยู่ความนิ่งของลมก็ตาม ความเคลื่อนที่ของลมก็ตาม ลมเป็นสิ่งรู้ของจิต เป็นเครื่องระลึกของสติ เมื่อลมปรากฏ ในอาการนิ่ง เราก็ดูความนิ่งของลม เมื่อลมมันเคลื่อนที่ เราก็ตามรู้ลม มีแค่นี้ ทีนี้ว่า เมื่อมีแค่นี้แล้วมันจะเกิดผลอะไรขึ้นมา ตราบใดที่จิตของเรามีเครื่องรู้ สติมีเครื่องระลึก ผลก็คือว่า ทำสติให้มีพลังแก่กล้าขึ้น กลายเป็นมหาสติ อันนี้คืออุบายฝึกสติ จิตที่มีความคิดก็ดี จิตที่มีเครื่องรู้ก็ดี นั่นดีสำหรับผู้ปฏิบัติ ถ้าจิตไปนิ่งอยู่เฉยๆไม่มีเครื่องรู้ สติไม่มีเครื่องระลึก นั่นลำบากสำหรับนักปฏิบัติ เพราะถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติไปติดความนิ่ง ซึ่งไม่มีเครื่องรู้อะไร ถ้าหากว่าจิตจะเดินดำเนินไป ก็เดินไปในแง่ของฌาน ฌานชนิดที่ไม่มีเครื่องรู้ แต่จิตจ้องอยู่ในจุดเดียว หนักๆเข้าเมื่อติดฌานแล้ว จิตก็ไม่ก้าวขึ้นสู่ภูมิวิปัสสนา เมื่อจิตเบื่อฌานแล้วจิต จะกลายเป็นจิตหดหู่ เพราะฉะนั้นท่านนักปฏิบัติท่านใดถ้าจิตมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึก นั่นเป็นการดีสำหรับการปฏิบัติ ถ้ายิ่งมีความคิดฟุ้งมากๆยิ่งดี ดีมันดีอย่างไร ดีเพราะจิตจะมีเครื่องรู้ มีสติมีเครื่องระลึก อย่างสมมติว่าท่านต้องการจะให้จิตของท่านสงบนิ่ง แต่มันนิ่งไม่ได้ มันมีแต่ความฟุ้ง ถ้าหากท่านสามารถกำหนดจิตตามรู้ เอาตัวสติตามรู้ความคิดที่มัน